นะ
กราบสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับวันนี้ผมพามาอยู่ที่วัดเขาช่องลม
เออไปทำหนึ่งร้อยบาทแล้วแต่สิบบาทห้าบาทก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็รับด้วยจ้ะเดี๋ยว
ก็มาขอพร
ให้กำลังเพื่อนก็ไปนั่งที่เก้าอี้ไปลูกไป
พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณและพ่อปู่ทองล้น
นะไม่ได้เลย
ก็
อ่ะ ขณะนั่งจะได้รับกันหลวงตาก่อน
วันนี้ผู้คนก็เบาบางครับเพราะว่าตอนบ่ายแล้ว
ลูกนะก่อนจะไปก็จะกราบคารวะตาสักนิดหนึ่งนะลูกเมื่อกี้
ก็บ่ายแก่แล้วครับบ่ายสามแล้ว
ลูกนะทำบุญลงศพให้กับศพที่ไม่มีญาติกันนี่แหละ
ผู้คนก็
หนึ่งร้อยบาทหลวงพ่อเข้าไปที่ข้างในนะลูกนะ
หลั่งไหลมาเรื่อยๆครับเพียงแต่วันนี้ไม่เยอะครับไม่หนาแน่นเท่าไหร่
หนึ่งร้อยบาทเข้าไปลูก
เดี๋ยวเราก็มาดู
แล้วลูกมาที่เก้าอี้เลยลูกบอกหลวงตาด้วยว่าเกิดวันอะไรนะลูกนะ
ตอนนี้ยังไม่มีทุนทรัพย์ครับ
เออต่อไปนี้อีกหนึ่งร้อยบาทครอบครัวนี้อ่ะเราจะมาหาที่เตรียมให้เลยนะ
อยากได้อยู่ครับ แต่องค์สวยๆทั้งนั้นเลย
เออ
ก็ยังไม่มีทุนทรัพย์ครับ
อีกครอบครัวนี้อีกหนึ่งร้อยบาท
ก็กลับไปก่อนครับ ถ้าท่านให้
อ่ะ
ถ้าท่าน
เอาไปหมดแล้วอ่ะ
โชควาสนาท่านก็
เอาอีกร้อยหนึ่งร้อย
คงให้ครับ
อ่ะ
แดดก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวครอบครัวนี้เข้าทีหลังไป
เพราะว่า
แล้วเข้าทีหลังหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันลูกบอกเขารับนะลูกนะ
แดดยังแดงอยู่แต่ว่ามันก็เริ่มมีร่มเข้ามาแล้ว
เออ เดี๋ยวเราใส่เรื่องราวที่สองลูกก็อยากจะให้กันไปแล้วเนี่ยอยากจะเกิดมาแล้วนะ
ให้มาดู
เอาให้ลูกให้หลานเอาไปใช้กันนะไปติดครอบครัวติดรถติดลากันไว้
เดี๋ยวพากุมารน้อย ไปจับโชคลาภครับ
เดินทางไหนที่ได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะอ่ะสู้นี้หนึ่งร้อยบาท
นะ พาไปจับโชคลาภ
พากันไปลูกไปเอาไว้ลูกอ่ะครูนี้อีกหนึ่งร้อยบาทอ่ะเข้าไปลูกรับน้ำมนต์ด้วยอ่ะ
มาทางนี้ดิ หนู
เราจะได้ หลวงพ่อมาสวดมนต์รอบปลอดภัยกันไปลูกทำบุญที่โลงศพตรงนี้
ผู้คนก็ตรงนี้เขาก็ ล้วงไหกัน
ลูกนะก่อนจะไปก็จะกลับไปแวะกันมาหน่อย
เขาโชคลาภกัน
นะเอาไปโชว์ไปแขวนไว้ที่หน้ารถกันนะลูกนะตรงนี้เนาะ เออสำหรับท่านที่ทำหนึ่งร้อยบาทนะลูกนะ อ่ะ หลวงพ่อไปรับน้ำมนต์ด้วยนะลูกอาจารย์กำลังศรัทธา
ก็
นั่งที่เก้าอี้เลยลูกนั่งบนเก้าอี้ก็ได้นะลูกนะมันช่วยร่มเปียกอยู่นะลูก
ร้อนนิดนึงครับตะวันกำลังตกดินแล้วก็ อยู่
อ่ะ
ข้างหน้าอยู่
ขยับเข้าไปลูกอ่ะขยับเข้าไปอ่ะ ใช่ไหมที่อยู่ไหนใช่ไหมเอาไปตามกำลังศรัทธาลูกไปเข้าไปรับน้ำมนต์ที่หลวงตาด้วยอ่ะรับด้วยนะ อ่ะ อ่ะ อาจารย์นี่ห้าสิบบาทอ่ะ
ควันเยอะครับ
เราหนึ่งร้อยบาทอ่ะเอาไปโชว์ไปลูกเกิดวันอะไรบอกหลวงตาด้วยนะ เออ แต่หนึ่งร้อยบาทจะให้ไปโชว์ไปลูกให้ไปจริงๆแล้วอยากให้จะเอาไปติดรถกันไว้
บรรยากาศดีครับตอนเย็นๆร่มเย็นดี นี่ครับ
เหมือนกันเปียบเลยใช่ไหม เด็กชายแม่แม่
คน
ก็มองกับลูกเท่ากัน
ก็
เออ
เดี๋ยวผมอยากจับฐานท่าน
ก่อนจะไปก็จะกลับมาลูกนะแวะกันเข้ามาหน่อยก็แล้วกันลูกตรงนี้ทำบุญที่โลงศพกันนะลูก
ก็ พูดถึงแล้วก็มีบุญบารมีนะ
น้องให้กับศพที่ไม่มีญาติกันนี่แหละแล้วก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ของเราด้วยนะลูกนะ
ดูผู้คนมากมาย ที่ อยู่ตรงนี้
แล้วก็ ตีเชียงได้เหมือนกัน ลูกทำบุญสะเดาะเคราะห์กันตรงนี้แหละทำบุญที่โลงศพกันนะลูกนะไม่ต้องลงไปนอนในโลงศพอย่างที่เขาทำกันทั่วไปนะลูก ตรงนั้นมันลำบากนะพวกเรานี่แหละนะ เออจะลงต้องลงไปนอนลุกขึ้นลุกลงกันอยู่เนาะตรงนี้เราก็เอาแค่นี้ก็พอ พระอาจารย์บอกแค่นี้ก็สะเดาะเคราะห์ได้แล้วเหมือนกันไม่ต้องไปถึงก็ลงไปนอนในโลงศพเหมือนอย่างที่เขาทำกันทั่วไปว่างั้นเนาะ ก่อนจะไปก็จะกลับไปอย่าลืมนะลูกนะแวะเข้ามาหน่อยก็แล้วกันตรงนี้เนาะ เออทำบุญที่ลงศพกันหน่อย มาให้กับศพอยู่ร่างอยู่ล่างกันนะลูกนะ
พามาดูผู้คนครับ
เออก่อนจะไปก็จะกลับสำหรับท่านที่ทำหนึ่งร้อยบาทตรงนี้ก็จะให้มีโพไปต่อที่หน้ารถกัน
ผู้คนก็ไม่เยอะครับวันนี้ เบาบาง
นะลูกนะตรงนี้นะถ้าสองร้อยบาทก็จะให้หลวงปู่ฮกไป นะสำหรับหลวงปู่ฮกนี่ก็พระเกจิชื่อดังแห่งภาคตะวันออกเลยทีเดียว
ไหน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 ดูหน่อยดูหน่อย ดูหน่อย
นะลูกนะเอาไปติดสร้อยห้อยคอกันไว้นะลูกนะ เออทางด้านหลวงปู่ฮก
นั่น
ถ้าท่านใดทำห้าร้อยบาทวันนี้ก็จะให้กรอบรูปไปสวยงามเลยทีเดียว
ได้ กี่ลูกแล้ว มีอะไรบ้าง
นะเป็นรูปเออกรอบรูปของพระครูปลัดวรรณวัฒน์สมพันธ์พระเจ้าวาดวัดเขาช่องลมด้วยแหละ
เก้าห้าแปด
นะกิจการที่ให้กันไปเป็นที่ระลึกนะก็มีรูปองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้วย
เหมือนกันไหม
นะ อยู่ที่ท่านนี่แหละเป็นกรอบรูปอันเดียวกันเพื่อให้เราไปติดบ้านติดเมืองกันเอาไว้
โอ้พูดเราขนลุก พูดเราขนลุก
เก้าห้า
เออ
สรุปนะเป็นที่ระลึกจากวัดเขา
อันนี้ออกแล้วเหลืออันนี้
เออ
ช่องลมวันนั้นเนาะ
เมื่อกี้คนท้องเขาก็บอกอุ้ยเลขสวย
ก่อนจะไปก็จะกลับนะลูกนะก็อย่าลืมแวะกันเข้ามาหน่อยก็แล้วกันนะ
ให้นะเขาบอกอุ้ยเลขสวยจัง
พูดแล้วก็ขนลุกวะ
เอาแม่ถ่ายให้หน่อยเอาไปนะ หรือว่าพอแล้ว ไม่ใช่แม่ต้องจบไหมเนี่ย จบด้วยแหละเอาถ่ายวิดีโอยัง
โอ้จกเยอะไหนจะเรียกว่าทูบอีก